ทีมชาติไทยของเราจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบที่ 2 นะครับ นัดที่ 3 แล้วก็นัดที่ 4 ย้อนไปก่อน เราก็ตั้งเป้าหมายหรือว่าคาดหวังเอาไว้กับ 2 เกมแรกเป็นอย่างมากนะครับ แต่เมื่อเอาเข้าจริงครับ มันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหรือว่าวางแผนเอาไว้ เพราะว่าเกมแรกเราเล่นในบ้านเจอกับจีน แล้วก็แพ้คาบ้านให้กับจีนไป แต่เราเองครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Head Coach มาเป็นมาซาทาดะอิชิอิ แล้วก็ผลงานในเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ ก็เลยทำให้ณตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลไทยหวังว่าจะเก็บให้ได้อย่างน้อยๆสัก 1 คะแนนนะครับ ก็ถ้านับถอยหลังจริงๆเลยก็2เกมในเดือนมีนาคมนี้นะครับเป็น 2 เกมที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยเพราะว่าชี้ชะตาได้เลยว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย
สวัสดีครับพบกับบอลไทยสแตนพอดแคสต์เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยนะครับไม่เจอกันนานเลยก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเรื่องที่จะมาพูดคุยหรือว่าเล่าให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้นะครับก็นับจากวันนี้ไปนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก1เดือนเต็มๆนะครับที่ทีมชาติไทยของเราจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่ 2 นะครับนัดที่ 3 แล้วก็นัดที่ 4 นะครับก็เป็นช่วงเวลาของ FIFA Day นะครับในเดือนมีนาคมตอนนี้ก็ฟุตบอลไทยลีกก็ทำการแข่งขันกันไปนะครับแล้วว่าหลังจากนั้นก็จะหยุดพักให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับก็ถามว่า 2 เกมที่จะลงเล่นในเดือนมีนาคมนี้นะครับเจอกับเกาหลีใต้ทั้ง 2 นัดมีความสำคัญอย่างไรก็ต้องบอกว่ามีความสำคัญมากๆนะครับย้อนไปก่อนตั้งแต่ตอนจับสลากใหม่ๆนะครับแล้วก็มีโปรแกรมออกมาเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายหรือว่าคาดหวังเอาไว้กับ 2 เกมแรกเป็นอย่างมากนะครับในการเล่นในบ้านเจอกับจีนแล้วก็ไปเยือนสิงคโปร์ก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องเก็บให้ได้ 6 คะแนนเต็มเพราะว่านัดที่ 3 และ 4 เจอกับเกาหลีใต้ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็ยกระดับมาตรฐานของพวกเขาไปเล่นฟุตบอลโลกก็กลายเป็นทีมระดับโลกไปแล้วเนี่ย2นัดนี้เนี่ยเราเจียมเนื้อเจียมตัวของเราเองดีนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะแพ้เขาทั้ง 2 เกมแต่ถ้าเรามี 6 แต้มจาก 2 เกมแรกมันก็อุ่นใจได้หน่อยเพราะว่า 2 เกมสุดท้ายที่จะต้องกลับมาเจอจีนแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะทำแต้มเพิ่มขึ้นไปได้แล้วก็เข้าสู่รอบที่ 3 ได้ต่อไปนะครับแต่เมื่อเอาเข้าจริงครับมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหรือว่าวางแผนเอาไว้เพราะว่าเกมแรกเราเล่นในบ้านเจอกับจีนแล้วก็แพ้คาบ้านให้กับจีนไปนะครับก็เลยทำให้สถานการณ์ของเราเนี่ยย่ำแย่นัดที่ 2 เป็นไปตามเป้าก็จริงครับชนะสิงคโปร์แต่กลายเป็นว่า 2 นัดเนี่ยเรามีเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นทำให้เกมที่จะเจอกับเกาหลีใต้ในนัดที่ 3 แล้วก็นัดที่ 4 ที่ตอนแรกเราก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าเราเนี่ยเป็นรองแล้วโอกาสที่จะเก็บได้สัก 1 คะแนนเนี่ยมันน้อยมากๆเนี่ยมันกลายเป็น งานยากของเรานะครับในเดือนมีนาคมนี้เกาหลีใต้มี 6 คะแนนนะครับจากการชนะ 2 เกมก็คือถล่มสิงคโปร์ 5-0 แล้วก็ชนะจีนไป 3-0 นะครับนั่นหมายความว่าพวกเขาถ้าชนะเราใน 2 เกมที่จะเจอกันเนี่ยเขาก็น่าจะลอยลำเข้ารอบไปแบบสบายๆเลยเขาก็คาดหวังที่จะชนะเราให้ได้เหมือนกันแต่เราเองครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Head Coach นะครับมาเป็นมาซาทาดะอิชิอิแล้วก็ผลงานในเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับก็เลยทำให้ณตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลไทยก็คงจะคาดหวังนะครับมีเป้าหมายที่เปลี่ยนไปในการเจอกับเกาหลีใต้ที่มองเอาไว้ว่าทีแรกเนี่ยแพ้เขาสัก2เกมเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราคาดหวังมากกว่านั้นแล้วนะครับวันที่ 21 มีนาคมนะครับเราจะออกไปเยือนทางเกาหลีใต้ก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นเกมที่ยากอยู่แล้วที่จะมีแต้มกลับออกมานะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในเอเชียนคัพที่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมาซาทาดะอิชิอินะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยของเราก็แสดงให้เห็นเลยว่าการเจอกับทีมในระดับเอเชียแล้วก็ต้องเล่นเกมรับเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับฉะนั้นหากเล่นเกมรับแน่นๆหาโอกาสสวนกลับได้บ้างก็ไม่แน่นะครับว่า1คะแนนจากโซลเวิลด์คัพสเตเดียมเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมชาติไทยเราก็ได้นะครับแต่ถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยโอกาสที่จะบุกไปแพ้ก็ค่อนข้างสูงนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องมองกันแบบโลกสวยอะไรนะครับเรามีโอกาสที่จะแพ้พวกเขาแต่นัดที่2ครับที่จะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 26 มีนาคมเนี่ยก็เกมนี้แหละที่เราอาจจะคาดหวังอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ก็สามารถคาดหวังได้ในเกมนั้นนี้นะครับเกาหลีใต้กำลังเจอปัญหาภายในทีมครับอย่างที่เราทราบกันดีในเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็เรื่องของ Head Coach ก็มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งตามข่าวเนี่ยอาจจะใช้โค้ชชาวเกาหลีใต้ซึ่งเป็นกุนซือบุคลากรในชาติเขาเองนะครับหรือถ้าจะเป็นชาวต่างชาติอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเขาก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนก็จะเป็นการปรับจูนในเกมที่เจอกับไทยนั่นแหละครับนั่นหมายความว่าเราหวังว่าเกมในบ้านนะครับที่เราจะเจอกับเขาในวันที่ 26 มีนาเนี่ยจะเก็บให้ได้อย่างน้อยๆสัก 1 คะแนนนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสแล้วก็ความหวังของเราในการลุ้นเข้ารอบนะครับมาดูที่ทีมชาติไทยของเรากันบ้างนะครับก็วางโปรแกรมฝึกซ้อมเอาไว้ต้องบอกว่าเนิ่นๆเลยนะครับด้วยการเว้นเวลาว่างให้มากกว่าที่ FIFA Day เขากำหนดเอาไว้นะครับ FIFA Day เนี่ยกำหนดเอาไว้ก็คือในเดือนมีนาคมจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 18 มีนาคมนะครับไปจนถึงอังคารที่ 26 มีนาคมหรือว่า 9 วันนะครับในทุก FIFA Day เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ 9 วันก็คือเริ่มตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอังคารในสัปดาห์ถัดไปนะครับแต่ว่าฝ่ายจัดการแข่งขันของฟุตบอลไทยลีกแล้วก็สมาคมเองเนี่ยก็ได้พูดคุยแล้วก็หารือกันนะครับก็เลยวางโปรแกรมของฟุตบอลลีกเนี่ยเอาไว้หยุดถึงวันที่ 10แต่ก็มีฟุตบอลถ้วยอย่างรีโวคัพเตะในวันพุธที่ 13 มีนาคมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับแต่ถ้านับนิ้วดูแล้วเนี่ยเท่ากับว่ามาซาทาดะอิชิอินะครับก็จะมีเวลามากถึง 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับในการฝึกซ้อมรวมทีมกันก่อนที่จะไปเยือนเกาหลีใต้ซึ่งก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่น่าจะเพียงพอต่อการติวในเรื่องของแท็กติกระหว่างอิชิอิกับนักเตะไทยนะครับส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยเชื่อว่าอิชิอิก็คงไม่ได้เรียกผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมนะครับหรือว่าถ้ามีเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นตัวหลักใน2เกมที่จะเจอเกาหลีใต้แน่ๆนะครับเพราะว่าขุมกำลังหลักจากเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นแกนที่อิชิอิเลือกใช้เป็นหลักมากกว่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าจะได้ตัวเก่าๆกลับมาสู่ทีมเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงจะเป็นนักเตะอย่างชนาธิปสงกระสินเอกนิษฐ์ปัญญาส่วนธีรศิลป์แดงดาก็ยังคาดว่าน่าจะยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ถ้าการกลับมาของทั้ง3คนกลับมาได้จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้การันตีในเรื่องของตำแหน่งตัวจริงนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากเอเชียนคัพเนี่ยก็ไม่มี3คนอยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ว่าผลงานของเราก็ถือว่าทำได้อย่างน่าประทับใจนะครับฉะนั้นอิชิอิก็คงไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าถ้าจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเราได้ผู้เล่นที่มีศักยภาพเข้ามาเสริมทีมนะครับส่วนบรรดาลูกครึ่งที่หลายๆต้องใช้ว่าบางเพจแล้วกันนะครับบอกตีข่าวออกมาว่ามีลูกครึ่งเล่นอยู่ทางนู้นทางนี้เอาจริงๆเนี่ยพวกนี้ไม่อยู่ในสารระบบของมาซาทาดะอิชิอิเลยนะครับก็เป็นเพียงแค่ข่าวที่ทางเพจก็ไปสรรหากันมาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิชิไม่ได้ดูนักเตะเหล่านี้อยู่ในสารระบบเลยนะครับก็ถ้านับถอยหลังจริงๆเลยก็2เกมในเดือนมีนาคมนี้นะครับเป็น2เกมที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยเพราะว่าชี้ชะตาได้เลยว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับโดยเฉพาะเกมวันที่26ที่จะเล่นในบ้านนะครับสนามราชมังคลากีฬาสถานแฟนบอลมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับที่จะช่วยให้นักเตะไทยเนี่ยสู้กับเกาหลีใต้ตอนนี้นะครับก็บัตรเข้าชมเนี่ยได้เปิดจำหน่ายแล้วนะครับในรอบ Early Bird One Match Pass FIFA World Cup 2026 Qualify Round 2 นะครับก็ผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็จุดจำหน่ายของทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลักทั้ง 11 สาขานะครับเฉพาะ member ช้างศึกนะครับช้างศึก member แล้วก็ผู้ที่จะสมัครช้างศึก member เท่านั้นนะครับโดยช้างศึก member เนี่ยก็จะได้รับส่วนลด 5% แล้วก็การ์ดที่ระลึกอีก1ใบนะครับขณะที่ New ช้างศึก member ก็ได้รับส่วนลด 5% เหมือนกันนะครับการ์ดที่ระลึก1ใบแต่ได้เพิ่มก็คือผ้าเชียร์1ผืนแล้วก็บัตร Rabbit Card นะครับก็ซื้อบัตรได้ที่เว็บไซต์ www.thaiticketmajor.com นะครับซื้อสูงสุดได้10ใบต่อ1คำสั่งซื้อนะครับสำหรับช้างศึก member ที่ซื้อบัตรรอบ Early Bird 2 แมตช์นะครับระหว่างไทยกับเกาหลีใต้แล้วก็ที่จะพบกับสิงคโปร์ในวันที่ 11 มิถุนายนเล่นในบ้านนะครับจะใช้สิทธิ์ส่วนลดช้างศึก member ได้ในแมตช์ต่อไปก็คือเกมที่จะเจอกับสิงคโปร์นะครับบัตรช้างศึก member แล้วก็การ์ดที่ระลึกเนี่ยรับได้ที่หน้าสนามวันแข่งขันนะครับแล้วไปร่วมเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยด้วยกันนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับของบอลไทยสแตนพอดแคสต์นะครับในวันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยทาง Main Stand ครับ